ลงมาคุมงานเองในฐานะผู้จัดและผู้กำกับป้ายแดงจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวหน้าใสโดนัทมนัสนันซึ่งขอชิมลางงานละครครั้งแรกเป็นแนวรักโรแมนติกปนดราม่าเล็กๆเรื่องเดือนประดับดาวโดยครั้งนี้ได้นางเอกสวยคมแมทพิรณีมารับ2 character เพื่อนแพงฝาแฝดต่างขั้วที่ถูกพัดพรากให้ไปอยู่กันคนละทวีปจนต้องกลับมาตามหากันพร้อมๆกับการเปิดตัว2พระเอกปังๆโดนๆนำโดยพระเอกรุ่นเก่าชาคริตแย้มนามในบทพระรองนักธุรกิจหนุ่มมาดขรึมปะทะกระดูกเบอร์ใหญ่สูงสูงบอมธนินในบทของวรัตดาราหนุ่มคารมดีที่ friendly ไปทั่วกับการลุ้นตัวโก่งว่าแฝดคนพี่หรือแฝดคนน้องจะได้ครอบครองหัวใจพระเอกคนไหนรวมด้วยสีสันของเรื่องจันนิชาพันธ์สาวสวยเปรี้ยวปรี๊ดน้องแพรนิชาภาและพัชชัดปริลักษ์และนักแสดงมากฝีมืออีกเพียบติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งนักแสดงและผู้จัดเดือนประดับดาวกันได้พร้อมเปิดกล้องมิถุนายนนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นแต่ก็พยายามทำเป็นแบบไม่ชิลไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแรกอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรที่มัน เราทำได้ใกล้เคียงกับตัวเราดีกว่าอะไรเงี้ยให้โดนัทไปทำแบบบู๊แอคชั่นมันก็คงไม่ไหวอะไรเงี้ยหรือจะแบบพีเรียดก็คงไม่รอด
พออ่านบทแล้วกำลังคิดอยู่ว่าเราจะออกมาเป็นยังไงดีอะไรฝาแฝดครั้งแรกค่ะ ดาราน่าจะใกล้ตัวแต่ว่าแบบ character เขาอะค่ะจะเป็นคนที่ ค่อนข้างมีระเบียบแล้วก็มีกรอบอะไรประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแต่
นี่แหละที่ผมบอกว่าพยายาม เพราะ character นี้ไม่เคยเห็น กับแมทนะวงแรป
ฝากเรื่องเดือนประดับดาวด้วยค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกของพี่โดนัทก็เห็นความตั้งใจแล้วก็ได้กลับมาคู่กับพี่ชาคริตอีก แล้วก็คู่กับบอมยังไม่เคยเจอแต่ได้ข่าวมาเยอะมากก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
มีแต่ข่าวข่าวข่าว